เมนูคุ้นครัว เมนูคุ้นเคย อร่อยได้ตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนยันสิ้นเดือนเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะกาญจะชวนเพื่อนๆมาทำมาม่าผัดกระเพราไส้กรอกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับกาญช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับกาญก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ วัตถุดิบที่กาญใช้ค่ะ เหลือมาม่าอยู่ห่อหนึ่งมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ นี่1ห่อนะคะ เตรียมไว้ เสร็จแล้วกาญก็จะมีไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกเหลืออยู่1ห่อเหลือจากหมูกระทงหมูกระทะอะไรประมาณนี้ <laughs> หันไปเห็นหมูสับอยู่อะจึ้งนึงอยู่นิดนึงนะคะ จับมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกกับกระเทียมนะคะ โขลกหยาบๆไว้ กระเทียมไทย1ช้อน แล้วก็พริกขี้หนูสวนประมาณ1ช้อนค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ความแซ่บนะคะ แล้วก็มีใบกะเพราค่ะ เท่านี้ค่ะ ผัดกระเพรานะคะ แบบอร่อยๆกินกันค่ะ เตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เอาแต่เส้นไม่เอาเครื่องปรุงนะคะ ค่ะ ผัดกะเพราอ่ะมันต้องใช้ความว่องไว ใช้ความรวดเร็ว พาทำในส่วนของน้ำซอสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สักประมาณ2ช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยค่ะ1ช้อน น้ำปลาค่ะ1ช้อน กาญจะใช้เป็นในส่วนของน้ำล้างครกนะคะ ผสมลงไปในซอสเลย3 4 5แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำค่ะเล็กน้อย นิดนึง โอเคค่ะ เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือผัดกันเลยค่ะ กับมีวิธีการลวกมาม่าแบบง่ายๆนะคะ เส้นเหนียวนุ่มแน่นอนค่ะ มาค่ะ ตั้งน้ำนะคะ พอประมาณนิดเดียวมาม่าเราห่อเดียว เพราะว่าเหลืออยู่ห่อเดียวนะคะ <laughs> เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นแต่อร่อยโดนใจมากมายเลย ค่ะ น้ำเดือดค่ะ ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปนะคะ ลวกค่ะ ลวกให้เส้นนิ่มเลยนะคะ แล้วก็การใช้ไฟแรงสุดเลยค่ะในการลวก ให้แค่ว่าเส้นแบบเริ่มนิ่ม ประมาณนี้นะคะ อย่าให้ถึงกับแบบว่าให้มันนิ่มให้มันพองมากเกินเนาะเนี่ยค่ะ ปล่อยให้เดือดจัดๆเดือดโกรธๆแบบนี้เลย อยากจะให้เส้นเหนียวนุ่มเทน้ำเย็นค่ะ กลับลงไปค่ะ ให้น้ำที่เดือดๆอะค่ะ มันหยุด นี่เนี่ยวิธีนี้ค่ะ จะทำให้เส้นมีความเหนียวนุ่มแล้วก็จะไม่อืด นี่เลย ประมาณนี้ค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ล้างผ่านน้ำเย็นนะคะ สักรอบหนึ่ง น้ำเย็นก็น้ำอุณหภูมิก๊อกอะค่ะ ค่ะมาค่ะ ลงมือผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะสำหรับผัดก็ใส่เครื่องที่โขลกนะคะ ลงไปพริกกับกระเทียมค่ะ ผัดเครื่องค่ะ ให้หอมเลยนะคะ ผัดได้ประมาณนี้ค่ะ กาญก็จะใส่ในส่วนของหมูสับค่ะลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปสักเล็กน้อย ผัดต่อค่ะ ผัดหมูสับสุกประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของไส้กรอกค่ะลงไปคลุกเคล้าเลยค่ะ ผัดต่อ ผัดให้หมูกับไส้กรอกอะค่ะ สุก ไส้กรอกอะคือเขาสุกอยู่แล้วเนาะ <laughs> นี่เลย แค่นี้ก็ดูแบบน่ากินมากเลยเนาะ อร่อยเมนูง่ายๆ ทำง่ายๆ กินแซ่บๆกันอยู่ที่บ้านเนาะ หมูสุกสักประมาณ 70% นะคะ กาญก็จะใส่ในส่วนของเส้นค่ะ เส้นมาม่านะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำซอสค่ะ ที่เราทำนะคะ เทลงไป เร่งไฟแรงสุดเลยค่ะ ผัดเร็วๆเลยนะคะ จังหวะนี้ค่ะ ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ลองชิมดูค่ะ โอเคค่ะ รสชาติของกาญนะคะ พอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วอยากจะให้ความหอมน้ำปลานะคะ ให้เหยาะน้ำปลาลงไปค่ะ อันนี้เคล็ดลับนะคะ พริกค่ะ พริกเล็กๆนะคะ นิดหน่อยค่ะ ลงไป แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ผัดกระเพราอ่ะ มันจะหอมน้ำปลาแล้วก็ชวนกินนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างเข้าเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูเหมือสุก ไส้กรอกสุก ดีแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของใบกระเพราค่ะ ลงไปนะคะ ไฟแรงสุดค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะ เอาให้ข้างบ้านจามเลยจ้า นั่นกลิ่นกะเพราออกมาแล้วนะคะ มากน้อยตามความชอบนะคะ ในส่วนของกระเพราอะค่ะ ผัดให้กระเพราสุกค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า กระเพรามาม่าไส้กรอกค่ะ เป็นเมนูไทยๆแบบอินเตอร์ได้ง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูค่ะ เผื่อใครคิดไม่ออกกาญเอามาลงไว้ให้แล้วนะคะ อร่อยมากมายเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆด้วยกระเพราค่ะ